อ่ะ 10 โมงพอดีนะ สรุปนะครับ <coughs> เสียงไม่มีละ ไม่ใช่เสียงไม่มีดิ รู้สึกว่าคอไม่ดีละ ในวันนี้ต้อง save ละ วันนี้ต้อง save ก่อนนะครับ เดี๋ยวไม่มีแรง <coughs> เดี๋ยวไลฟ์พรุ่งนี้เช้าไม่ได้แล้วแย่เลยนะ <coughs> Time Frame Day นะครับ ขาลง <laughs> ไม่มีอะไรที่ ลึกซึ้งนะครับ ยังเป็นขาลง พูดให้น้ำหนัก มากขึ้นแล้วกัน ยังเป็นขาลงระยะสั้นนะครับ ยังเป็นขาลงระยะสั้น อันนี้ไว้หน้าไว้นิดนึงครับ ขาลงระยะสั้น นะครับ รายชั่วโมงเนี่ย อันนี้คือ sideway อยู่ในกรอบสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยม นะ รายนาที อันนี้1นาทีนะ <laughs> รายนาทีเนี่ยนะครับ ก็คือ ลงครับ ไม่ได้ส่งด้วย รายนาทีนะ 15 นาที 30 นาทีอะไรมันก็ ส่งลงต่างหากนะครับ เพราะว่าอะไรครับ ราคามันหลุดเนาะ นะ ก็คือ ลงเพราะหลุดทั้ง หลุดค่าเฉลี่ยนะครับ หลุดตัวของ moving average นะครับ แล้วก็ RSI ก็ หลุด ตัวมันด้วยฮะ RSI หลุดด้วย นะครับ อันนี้ที่เห็นก็คือตัวของ1นาที ผมจะได้ไหม 30 ได้เถอะ เอาเถอะ ได้หน่อยไหม ได้ดิ 30 นะฮะ คัดสัก 32 พอแล้ว <laughs> เรียกทำไม เข้า 30 คัด 32 นะฮะ เข้า 30 คัด 32 ไม่มีอะไรครับ แค่จะหาจุดสูงสุดเฉยๆนะครับ เพราะก็คัดต่ำๆไว้นั่นแหละ นะครับ เพราะจริงๆเนี่ย อยากได้จริงๆเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ 30 หรอก อยากได้จริงๆเนี่ย มันต้องประมาณสัก อยากได้ 40 อีกสักรอบนะครับ อยากได้ 40 สักรอบ แต่ว่าอันนี้ประเมินดูว่าโอเค 30 มันจะไหวไหม แค่นั้นแหละฮะ นะ 30 จะไหวไหม ไม่กล่าว ไม่กล่าว นี่ไม่กล่าว 30 ไม่กล่าว แต่เช้านี้มาก็คือจริงๆเนี่ยนะครับ เปิดมาที่ผมบอกเข้า 47 มาก็กำไรแล้ว นะครับพอนก็ถ้ามีไลฟ์คืนนี้อาจจะกาวฮะ แต่ว่าตอนนี้ไม่กาว แต่ว่าตอนนี้ไม่กาวแน่นอน นะครับ ตอนเช้าจะเป็นโหมดจริงจังครับ ส่วนตอนกลางคืนอาจจะกาวหน่อยนะ เนี่ย 30 เข้าไปแล้วนะครับ อาจจะ ตั้งคัดสูงกว่านั้นหน่อยก็ได้นะครับ อย่างที่ผมบอกว่า SL จริงๆเนี่ยของวันนี้นะครับ ควรตั้งไว้ประมาณนู่นครับ 52 อะไรอยู่เนี่ย 5249 แต่แน่นอนครับ ถ้าคุณเข้า 30 เนี่ย มันก็จะ เยอะอยู่นะ 20 เหรียญเลยอยู่นะใช่ไหม มันก็จะหนักอยู่นะครับ แต่ก็แบ่งไม้เล่นดูแล้วกันนะฮะ แนวต้านนะครับ อ่ะ หลุดแล้ว 26 แล้ว โอ้ งั้นก็ให้ 30 นี่แหละเป็นแนวต้าน <laughs> แล้วก็ 3252 เนี่ย นะครับ เข้า 30 ปั๊บ ลงปุ๊บเลยเว้ย เฮ้ย เดี๋ยวก็หาว่าฟลุกอีกอะนะ โดนทำไมมันโดนเยอะ โดนบ่อยจังวะ ฉัน นะ คือคนเรามันเห็นคนเก่งกว่าไม่ได้วะ นะ พอเห็นคนเก่งกว่าปั๊บแม่งมีอาการทันทีใช่ไหม 3215 แนวรับวันนี้นะครับ แล้วก็ ต่ำกว่านี้หน่อยเนี่ย จริงๆ จริงๆเนี่ยนะครับ 3215 คือจุดต่ำสุดวันนี้ ใช่ไหม แต่จุดไอ้ข้างล่างมันเท่าไหร่นะ 3155 ใช่ไหม โอเค 3155 ราคาเรียลไทม์ครับผม 640 700 5640 700 5640 700 เงินบาท 33.23 ลบ 12 สตางค์ เนี่ย อย่างที่เห็นครับ จากราคาวันนี้นะครับ จะใกล้เคียงกับราคาคำนวณมากๆเลย นะ แต่วันเสาร์นี้คือบวกเป็นร้อยอ่ะ ใช่ไหมฮะ แต่จริงวันเสาร์ ตีว่าบวก 50 บาทพอนะครับ ก็คือไม่ได้บวกเป็นร้อยขนาดนั้น นะ บวกประมาณ 50 บาท นะครับ ต้องกาวก่อนนอนครับ จะได้หลับสบายใช่ไหม <laughs> เอาจริงๆนะ ต่อให้มันจะขาดทุนแค่นิดๆหน่อยๆเนี่ยนะฮะ <laughs> ต่อให้มันจะขาดทุนนิดหน่อยๆเนี่ย มันก็ เป็นคอนเทนต์อะเนาะ <laughs> มันก็เป็นคอนเทนต์นะแต่ก็ไม่ได้อยากจะกาวขนาดนั้นนะ เป็น 30 จะเป็น 700 พอดีนะ 50,700 นะครับ เกือบๆจะ 50,700 3252 นะครับ คือจุดจริงๆมันจะมี 52 กับ 65 อีกใช่ไหม แต่ว่า 52 ก่อนเอา 52 ก่อน 22 ก็จะเป็น 50,900 นะครับ เท่ากับราคาเมื่อเช้านี่แหละ แนวรับเนี่ย 3215 นะครับ ก็คือลงมาอีกเป็น 50,600 ใช่ไหม นะครับ อันนี้ก็คือโลของล่าสุด นะ ถ้าเป็นตรงแกปเลยเนี่ย มันจะ 3210 เอ้ย อ่ะ 15 แหละ ขี้เกียจแก้ เพราะยังไงก็ไม่ใช่แนวรับที่น่าสนใจฮะ แนวรับที่น่ารับจริงๆก็คือน่าจะเป็นนู่นครับ 3155 ไม่ใช่น่าจะ จริงๆเป็น 3120 นะฮะ อีกรอบหนึ่ง แต่ว่า 3155 เนี่ยนะครับ ถ้ามาอีกรอบหนึ่งก็คือมันจะหลุด trend line เล็กใช่ไหม หลุดเทรนเล็กก็เรื่องเหมือนกันนะฮะ ก็มีเรื่องเหมือนกัน 315 60 อ่ะ 50,000 พอดี นะครับ 31,055 ก็จะเป็น 50,000 พอดี นะ จริงๆก็จะประมาณสัก 50,100 อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าจะหลุด 50,000 ก็ต้อง อีกครั้งครับ คือเข้าไปใกล้ๆ 3,120 ใช่ไหม อย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละฮะ risk reward นะครับ ประเมินจากจุดต่ำสุดสูงสุดตอนนี้นะครับ ถ้าประเมินใกล้ๆเนี่ยนะฮะ ข้างบนมีเท่าไหร่ มี 5 ข้างล่างมีเท่าไหร่ครับ ข้างล่างมี 10 แล้วถ้ากรอบใหญ่ขึ้นเนาะ 52 ครับ ข้างบนมีเท่าไหร่ครับ 27 นะครับ ข้างล่างมี 70 พอนก็คือ reward ฝั่ง <laughs> sell มันยังสูงมากๆอยู่นะครับ เมื่อเทียบกับ reward ฝั่ง buy ใช่ไหม ฝั่ง buy มี 27 นะ สูงๆเนี่ย แต่ฝั่ง sell มีถึง 70 นะครับ แต่ reward เนี่ยมันเป็นพูดถึงเรื่องของ timing การเปรียบเทียบระหว่างผลตอบแทนกับความเสี่ยงนะครับ มันไม่ได้เป็นสัญญาณในการเข้าซื้อเข้าขาย ใช่ไหม reward เนี่ย risk reward ที่เราเปรียบเทียบกันน่ะ high low เนี่ยนะครับ เราเปรียบเทียบเพื่อหาเขาเรียกว่าจังหวะครับ ใช่ไหมหาจังหวะวัดจังหวะวัด ผลประกอบการครับว่ามันน่าสนใจไหมสำหรับ <coughs> ถ้าจะเปิด buy หรือเปิด sell พวกเนี้ย แต่สัญญาณนะครับ มันต้องเริ่มจากตั้งแต่ตัวของ indicator ก่อนเนาะ indicator ส่งสัญญาณให้ซื้อนะครับ แล้วก็มีตัวของ indicator อื่นในการ confirm เนี่ย อย่างเช่นนะครับ Bollinger Band สั่งให้ซื้อ แล้วก็ตัวของ RSI ประกบอีกบอกว่า สวยใช่ไหม บอกว่าโอเคขึ้นแข็งแรงดีใช่ไหมเมื่อ buy มาใช่ไหมสัญญาณ buy มา แล้วก็ตัว RSI ก็ support ด้วยใช่ไหมครับ2ตัวนี้บอกว่า buy เราก็มาดูเรื่องของ timing เนาะ จังหวะในการเข้านะครับว่าตอนนี้นะครับเทียบ risk reward ดูจาก high กับ low แล้วเนี่ยก็คือจุดออกนั่นเอง เราดูจุดออกแล้วนะครับ stop loss เท่านี้นะครับแล้วก็อะไรฮะ stop loss ประมาณนี้ แล้วก็ take profit ประมาณนี้นะครับ take profit มากกว่า stop loss ไหมถ้า take profit มากกว่า stop loss เราก็เข้า ใช่ไหมถ้า take profit <laughs> กับ stop loss พอๆกันเราก็เลือกที่จะอยู่เฉยๆ ถูกต้องไหมนะฮะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ AllGenVestor ในทุกช่องทางด้วยนะครับผม